ฐานเกมเมอร์ อีกครับ
ว้าว
เฮ้ยอันนี้เล่นยังไงอะครับ
กระตุง
กระตุงกระตุงนี่คืออะไรอ๋อก็อุ้ยสบาย easy แค่กระโดดข้ามอันเนี้ยโอ้โถ มียากกว่านี้ไหมเอออ้าวเฮ้ยอ้าวตัวแตกเลยเยอะ <laughs> ง่ายๆอย่างนี้สบายอยู่แล้วอุ้ย เออโอ้อ้าวเหลือแต่หัวเยอะ ตายแล้ว อุ้ยอ๋อ
เขารออยู่ดีนะ
นี่ ก็มีเนี่ยนากาตาเลโนโคเลนา
君の虜になってしまえばきっと。
เกือบ <laughs> ไม่
เฮ้ยเฮ้ยขนาด
โอ้ยตัวหลุดเลยปะโถเอ้ย เฮ้ยนี่ไง
สวัสดีเราพ่อ
ดูเฮ้ยอันนี้แค่เดินขึ้นง่ายมากเลยอ่ะดูดิ
พ่อจ๋าอย่าเพิ่ง โอ้ยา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 
หมูตุ่นอ่ะอันเนี้ยก็แค่เดินขึ้นเฉยๆอ่ะ ไม่เห็นนะ
ผู้ชายทำบ้าอะไรเนี่ยผู้ชายทำบ้าอะไรเนี่ย
เอา
มีตาย
แล้วทำไมถึงตายได้ เอาก็แค่เดินขึ้นง่ายมากเลยอ๋อถ้าเราเดินช้ามันจะหล่นใช่ไหม
อะไร ผู้ชายเดินแซงก็เลยตก
เออ <laughs> ขอโทษครับ <laughs> ประธานโทษเอาเริ่มขึ้นมาเดี๋ยวรอ เฮ้ยอ๋อถ้าเราเหยียบแล้วมันจะหายเข้าใจแล้ว
ได้แล้วไป
อ๋อ โอเคมาอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
จง
อุ้ย เฮ้ยนี่คืออะไรยังไงอุ้ยหมูมากเลย <laughs> ไม่เห็นจะหมูเลย ผ่านครับผ่านสบายมากอุดุท่าเก้านี่ย่างเก้า
มันมีตุยเย
เก้าคนละเก้า
่ ตุยเย่ตุยเย่ตุยเย่
ผ่านแล้วนะครับรออยู่นะครับ
เย่ตุยเย่
รออยู่นะครับเฮ้ยอ้าว ทำไมตายอ่ะ
ห้ามโดนผิดเด็ดขาด
อ้าวสีแดงสีแดงสีเหลืองไม่ได้อ้าว เมื่อกี้
สีเหลือง
เอาเมื่อกี้สีเหลืองแล้วนะ สีเหลืองได้เว้ยสีเหลืองได้เว้ย เอาเขียวไหมเขียวไหมเขียวไหมเขียว
เอาสีนี้ เสื้อ
นี่ไงขึ้นข้างบนสบายสบาย อ้าว
พี่รอ
ตาย
เรื่องค่ะ
เอาลอง
ลองไป
เฮ้ยได้แดงผ่านโอเคเฮ้ยสบาย หมูเจ้า
ให้เดินเตะไปก็ได้นะพี่เนาะ
ปูนเพชรนอนอุ้ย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 ไม่ถนัดทัศกีนะเอ้ยใครเนี่ยอย่าพึ่งเนี่ยเรา
ได้เลย
ไปดันเขาตกไง เฮ้ยเราขอโทษ เฮ้ยเราขอโทษ อย่า
ได้
โอ้ยตกคู่เลย มันลื่นอ่ะแต่
เดินตรงมา
ดันแต่ดันแต่ดันแต่ดันเอ๊
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ชนะแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ว่ายากแล้วนะ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยปึ๊ดเงี้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอ๋อเกาะได้โธ่เกาะได้สบายโธ่
กด ให้เราง่ายแค่นี้ยัง
นี่ โอ้โธ่
ได้
นะ
ให้เรา การง่ายๆแค่นี้ยังว่ายัง
ตายเลย อีกนิดเดียวเอ้ยผ่านอุ้ยดีนะมันให้ผ่านเลยเฮ้ยคนนี้กระโดดมาแล้วอ่ะเย้ คนนี้เก่งว่ะ
ไปแล้วนะคะ
ครับ
มาแล้วครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะแค่กระโดดข้ามก็ได้แล้วนี่โคตรง่ายเลยเนี้ย
ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยอย่ามา
โคตรง่ายเลยอ่ะเนี้ย เนี่ย <laughs> มันไม่ได้ง่ายเลย ตัวแตกเลย
ประชาดู professional ดู professional
ไหนดู professional เป็นไง
ดู professional นะ
professional โอ้ยทำไมร่วงอ่ะ
ทำไมไม่ดูครับ
เมื่อกี้ดูแล้วล่ะแต่ว่าดูตัวเองก่อนหมูอ่ะหมูอ่ะนี่พอผ่านได้บอกหมูเอ้าไอ้นั้นร่วงไปแล้ว ไอ้นั้นร่วงไปแล้วอุ้ยอันนี้หมูมากเลยนี่ง่ายโธ่ สบาย
ซุปเปอร์เกม
แล้วนี่อะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
โอตามลี
อันนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรไม่เห็นเป็นอะไรเลยเอาเฮ้ยทำไมมันหายอ่ะ อุ้ย มันหายด้วยอุ้ยนี่หมูมากเลยดูดิ ดูดิ อุ้ยนี่สไลด์จะละละลา ละลาละลาอุ้ยอุ้ยอ้า โอ้มันร่วง
อย่ามาเบียดดิ
ไหนโชว์ให้พ่อชาดูหน่อยนะพอโชว์แล้วเอ้าทำไมไอ้นั้นมันหัวทิ่มแล้วอ่ะเอ้าเป็นอะไรง่วงเหรอ
ทำไม เขาชาทำนี้ไม่เกิด
ไม่โกรธไม่โกรธคืออะไร
ไม่เกิดเลย ไม่โดนเช็คโซนแล้วมีไม่เกิดเพราะฉันมาเบียดมีทำไม
ไม่ผัดหมี่ทำไมลงไปนอนอย่างนั้นอ่ะลง
ไม่เกิดเลยอ่ะ
<laughs> ไอ้นั้นร่วงไปแล้ว เอ้าทำไมผัดหมี่นอนได้ก็มันมีปุ่มนอนเหรอ ไหนอะปุ่มนอนอะ
เพราะฉัน
เอ้ามันเกิดอะไร
มีตายอยู่ข้างล่างและเกิดไม่ได้
เอาบักเปลี่ยนแบบไหม เอายัง
เพราะฉันเปลี่ยนแบบ
โอเคโอเค bye bye ChanGamer